กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม Facebook Television YouTube Television ทั่วโลก และก็ทั่วไทยครับ แฟนๆรายการจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ จากเบลเยียม จากนอร์เวย์ก็บอกว่าเสียงดังฟังชัดครับท่านปลัดแรมโบ้ ผมก็ต้อง กราบขอบพระคุณนะครับที่ติดตามกันแล้วก็ส่ง วิธีประเมินผลมาให้ผมได้รับทราบ ผมก็จะได้ปรับปรุง หาข้อมูลเสริมแต่งเพื่อที่จะให้ท่านทั้งหลายได้ติดตามกันอย่าง ชัดแจ้ง ท่านผู้ฟังที่เคารพ ตอนนี้คุณปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการพรรค อนาคตใหม่นะครับท่านผู้ฟัง ก็ได้ตกเป็นเบี้ยล่างของเกมรุก ฝ่ายศักดินาอำมาตย์และขุนนาง ต้องใช้คำนั้นนะครับท่านผู้ฟังจริงๆไม่ใช่อะไรหรอกศักดินาอำมาตย์ขุนนางมันไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก พวกพรรคประชาธิปัตย์ที่แพ้การเลือกตั้งอย่างราบคาบในกรุงเทพมหานครมันแค้นจัดครับท่านผู้ฟังนอนไม่หลับ พวกนี้มันโหดร้ายมันเป็นได้ทั้งพระทั้งโจรนะครับท่านผู้ฟังอย่างนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคในอดีตรัฐมนตรียุติธรรม ผมรู้จักมาตั้งแต่เป็นนักวิชาการคณะกรรมาธิการไอ้นี่มันไม่มีอะไรหรอกครับท่านผู้ฟังแต่อาศัยว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้พิพากษา ก็ถูกลากมาโดยวิทยาแก้วพาราไดโดยพวกนิพิษพวกนี้ มาเที่ยวข่มฝันชาวบ้านเขาว่าตัวเองนี่คือผู้พิพากษา ประเทศไทยผู้พิพากษาถือว่าใหญ่นะซึ่งความจริงไม่ได้ใหญ่หรอกครับเป็นข้าราชการตุลาการศาลยุติธรรมเท่านั้น ผู้พิพากษามันจะใหญ่กว่าปลัดอำเภอผู้รับผิดชอบประจำตำบลอย่างนายหมวดเอกมณฑลชาติสุวรรณได้อย่างไร ผมนี่คือหัวหน้าอนุญาโตตุลาการแห่งอำเภอตำบลนะครับ ตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นี่คือวิธีการที่จะต่อสู้กับพวกนี้ เพราะฉะนั้นปิยบุตรแสงกนกกุลธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจพงเทพเทพกาญจนาพวกนี้ ลูกดีของพ่อแม่ครับ เขาเรียกว่าเป็นโจรไม่ค่อยเป็น แม้แต่จาตุรนต์ฉายแสงเจอ สาธิตวงหนองเตยเป่านกหวีดปี๊ดปี๊ดปี๊ดเหมือนขี้จะไหลครับท่านผู้ฟังตัวมันน่าเตะทีเดียวก็ตกกระทรวงแล้วแต่ว่าจาตุรนต์ฉายแสงมันลูกคนมีสตังค์ ปล่อยให้ไอหมาตื่นนี่ไอเตี้ยหมาตื่นสาธิตวงศ์หนองเตยเจ้าเป่านกหวีดไล่ ลองมาเป็นผมนี่ผมตบไปลงทั้งยืนนี่แหละครับท่านผู้ฟังเพราะพ่อผมสั่งไว้มึงมาเป่าไล่กูทำไมกูเป็นเสนาบดีในพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะนี่ครับท่านผู้ฟัง การเป็นนักการเมืองนั่นมันคือนักปกครอง โบราณท่านสอนไว้นะครับท่านผู้ฟังมันต้องเป็นได้ทั้งพระและเป็นได้ทั้งโจร ถึงเวลาจะฆ่ากันก็ต้องฆ่ากันแหละครับท่านผู้ฟังไม่งั้นมันฆ่าเราตาย เทวทัตมันมีเยอะ เพราะฉะนั้นปิยบุตรแสงกนกกุลก็เนี่ยเดินไปตาม วิธี การของเขา อันดับแรกก็พันเอกบุรินทร์ ทองประไพบอกว่าคอสอชมอบอำนาจ พวกที่ถูกแจ้งก็ไม่เคยขอดูเลยว่าไหนขอดูใบมอบอำนาจโดยมติของคอสอชหน่อยสิธนาธรปิยบุตรเคยขอดูไหมครับท่านผู้ฟัง ผมก็เชื่อว่าไม่เคยขอดู แต่ถ้าเจอนายหมวดเอกมณฑลชาติสุวรรณสมัยก่อนนี่ผมลุกรบมาแล้วขอดูมติคณะกรรมการปปปและปปช ไม่ให้ผมดูผมถือว่าพวกคุณแอบอ้าง เป็นการแอบอ้างมติอย่างมิชอบด้วยกฎหมายมันเข้าข่ายทุจริตต่อหน้าที่ตั้งแต่ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งแล้วนี่วิธีการครับ เพราะฉะนั้นคุณปิยบุตรแสงกนกกุลก็พลาดเสียแล้ว พันเอกบุรินทร์ทองประไพแจ้งความ เพราะได้รับมอบอำนาจจากคณะคอสอช. คุณปิยบุตร ต้องขอดูด้วยตนเองอย่าไปใช้ทนายความทนายความบ้านเรานี่มันไม่ใช่นักรัฐศาสตร์ เป็นหมอดูลายมือตามตำราพรหมชาติเพราะฉะนั้นทนายความที่ไปพลาดพลั้งบนศาลรัฐธรรมนูญก็พลาดพลั้งมาตลอดไปถามบ้าบอเรื่องอะไรตามเกมของเขา ศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองมันเป็นเรื่องของ แองโกลแซกซอนมันเป็นเรื่องของคณะลูกขุน ผู้ที่ไปว่าการบนศาลรัฐธรรมนูญบนศาลปกครองนั้นมันจะต้อง องอาจกล้าหาญ ข้าแต่ศาลที่เคารพ ข้าพเจ้าในนามผู้ได้รับมอบอำนาจจากผู้ถูกร้องที่หนึ่งที่สองที่สามจนถึงที่ยี่สิบแปด ขอแจ้งต่อศาลว่าที่อ้างว่าคณะคอสอชได้มอบอำนาจนั้น ขอให้ศาลดูเอกสารซะหน่อย ควายถูกฟ้องไหนดูสิ ศาลจะอนุญาตไหม ถ้าไม่อนุญาตถือว่าเป็นการฟ้องที่มิชอบ แอบอ้างคณะกรรมการแอบอ้างมติคณะกรรมการถือเป็นการทุจริตตั้งแต่มาตราหนึ่งแล้ว <laughs> มันต้องอย่างนี้ครับท่านผู้ฟังนี่ทนายชัยไปเที่ยวถาม ถามแบบระบบ civil law หรือประมวลกฎหมายหรือ code law มันเชยระเบิดมันเป็นกฎหมายพระเจ้าวิลเลียม เพราะฉะนั้นอันดับแรก ฝ่ายประชาธิปไตยที่กล่าวอ้างกันนั้น มืออ่อน ไม่ลุกคาดไม่นำเกมเห็นไหมเทพไทยเสนพงศ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ยังไงนะเทพไทยคดีมันรุงรังไปหมดเขาเรียกว่ากางเกงเปื้อนทั้งอุจจาระและปัสสาวะ เทพไทยและมาโนเสนพงศ์ ถูกคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ใบโดงใบแดงทุจริตซื้อเสียงเยอะแยะไปหมดนะครับท่านผู้ฟังเขาเป็นอ บุรุษไปแล้ว แต่วันนี้ยังบังอาจ ออกมาจากโรงแรมโฟร์ซีซั่นที่ไปเจาะรู ด้วยสกรูหรือยังไงไปเห็นการกระทำอากับกิริยาต่างๆของอดีตนายกรัฐมนตรีสาวสวยแห่งประเทศไทย คือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร หาว่าเขาไปทำอะไรกัน เป็นวอห้าโฟร์ซีซั่นและในที่สุดก็ศาลสั่งจำคุกว่าไอ้พลอยไอ้ทอย มันติดคุกนะครับท่านผู้ฟังนั่นน่ะ แต่ว่ารอลงอาญาก็แสดงว่ามีความผิดแล้ว คนติดคุกรอลงอาญาไปสมัครสอบผู้พิพากษาไม่ได้แล้ว เพราะประวัติ อาญาติดตัว เห็นไหมครับท่านผู้ฟัง นักการเมืองรุ่นใหม่ไม่คิดนำเกมในการต่อสู้ก็ต้องไปเดินตามเกมเขา นายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตตุลาการซะด้วยพลเอกชวลิตยงใจยุทธชนะคดียกฟ้องพร้อมพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณน้องชายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ สุชาติเหมือนแก้วพลตำรวจโทผู้บัญชาการนครบาลศาลฎีกายกฟ้อง ก็แสดงว่าปปชชั่วทุจริตกลั่นแกล้งคนไม่ผิดได้เป็นผิดปปชเป็นเจ้าพนักงานโทษประหารชีวิตสองครั้ง คุกตลอดชีวิตสองครั้ง แต่สมชายวงศ์สวัสดิ์ชวลิตยงใจยุทธพลเอกไม่คิดที่จะฟ้องร้องเขาเลย เมตตาการุณาปราณีพรหมวิหารสี่ถึงสิบได้อย่างไร นี่ผู้นำฝากไหนกันแน่ฝ่ายประชาธิปไตยหรือฝ่าย กิติอุทโธเห็นไหมครับท่านผู้ฟังเพราะฉะนั้นวันนี้ประเทศไทยเรานั้นฝ่ายประชาธิปไตยต้องยอมรับคำวิจารณ์ของรายการ Facebook Television และ YouTube Television กันเถอะ ที่ท่านพ่ายแพ้ต่อพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ลูกหัวหน้าคณะปฏิวัติ พ่ายแพ้ต่อเกมของเทพไทยเสนพงษ์อย่างย่อยยับอัปปลา แล้วก็มา พีรพันธ์สาลีรัตนวิภาคที่พูดโจมตีเรื่องทูตเรื่องอะไรต่างๆนั่นเขานำเกมเขาก็ไม่ใช่รู้ว่า ใน โบปั่นนะมันจะออกอะไร ปักใต้ก็เรียกอีฝัดมันจะออกอะไรแต่ว่าเขามั่วไปก่อนฝ่ายประชาธิปไตยก็เดินตามเกมของเขา ไปเอาใครก็ไม่รู้มันไม่มีบารมี คนของพรรคประชาธิปัตย์เขาสอนให้เป็นโจรการเมืองมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยตั้งเป็นยุวประชาธิปัตย์ เพราะฉะนั้นจะสู้กับคนพวกนี้นั้นต้องยอมรับอย่างหนึ่ง เขาเก่งกว่า เพราะมันฝึกทุกวันแหละมันฝึกเป็นโจร ก็เหมือนคนอยู่ในคุกในตารางแหละครับท่านผู้ฟังนักการเมืองก็เช่นเดียวกันถ้าฝึกเป็นโจรใช้วาจาเป็นโจรมันก็ใส่ความคนนั้นล้มเจ้าคนนี้ล้มเจ้า แต่ไม่มีฝ่ายประชาธิปไตยคนใดเลยที่ไปแจ้งความว่าหัวหน้าคณะปฏิวัติ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีคดีเก่าสมัยปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วก็ใช้อำนาจมาตรา สี่สิบสี่ เหนือ บทบัญญัติรัฐธรรมนูญอันเป็นพระบรมราชโองการในพระปรมาภิไธยสูงสุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งละเมิดมาตราสอง ที่เขียนไว้ว่าประเทศนี้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขละเมิดมาตราสามละเมิดมาตราสี่และมาตราห้าที่บอกว่ากฎใดข้อบังคับใดจะมาเหนือบทบัญญัติรัฐธรรมนูญไม่ได้ ไม่มีใครไปแจ้งความเอาผิดเขาเลยไม่ไม่มีการกล่าวหาเป็นผู้ฟ้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินหรือศาลปกครองกันเลย ไอ้ผมเนี่ยผมฟ้องอยู่ทุกวันนะครับ ศาลปกครองสูงสุดประธานคนหนึ่งก็กระเด็นไปแล้วนี่คนใหม่ก็ฟ้องอีกท่านอัยการมานิตก็มาฝากเรื่องว่าปลัดทำไปถึงไหนตามไปแล้วยังผมก็บอกว่าใกล้แล้วจะทูลเกล้าถวายฎีกาต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบแล้วมีโปรดเกล้ามาแล้ว พระราชบัญญัติมาตรฐานจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐผมบอกบอกว่าไอ้พวกผู้พิพากษาคนไหนที่ไม่ปฏิบัติตามพระบรมราชโองการแห่งรัฐธรรมนูญเช่นศาลรัฐธรรมนูญชุดเก่า ขัดแย้งกับมาตราสามร้อยวรรคห้า สองร้อยสิบหกวรรคหกไม่มีพระราชบัญญัติและพิพากษาไปได้ยังไงนี่มันผิดทั้งอาญาผิดทั้งศีลธรรมผิดทั้งจริยธรรม และทำไมยังเงียบกันอยู่ ก็ต้องถาม ฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายตุลาการชั้นผู้ใหญ่ที่นั่งอยู่ว่าคำร้องดังกล่าวทำไมถึงละเมิดเพิกเฉยคนระดับอดีตประธานวุฒิสภาชื่อ ดอกเตอร์อุกฤษมงคลอวินก็มาพูดแบบเดียวกับที่ผมพูดทำไมมันถึงหายไปนี่ก็ฟ้องไปแล้วครับถวายฎีกา เดี๋ยววันหลังจะอ่านให้ฟัง นี่คือ คุณภาพ ของ สื่อโลกโซเชียล เพราะฉะนั้นระคายหูแล้วต้องไปปฏิบัติตามนะฝ่ายประชาธิปไตยทำหน่อมแนม แพ้เขาตลอดกาลก็ขอให้โชคดีปิยบุตรแสงกนกกุลและธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจตอนนี้ชนะเขาฆ่าเขาทิ้งทั้งหมดในกรุงเทพพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยแพ้อย่างนี้มาก่อนเขาอับอาย พวกนี้มันถึงหาเรื่องเหยียบจนตายแน่นอนสวัสดีครับ